ริงๆ ใน เก้าหนึ่งเก้า แค่การจะสตาร์ทรถให้ติดก็เป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานถึงครึ่งชั่วโมงแล้ว ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ เบอร์เกอร์และทีมงานต้องอุ่นทั้งน้ำหล่อเย็น และน้ำมันเครื่องเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เช่นเดียวกับเครื่องยนต์รถแข่งระดับสูงสมัยใหม่หลายๆรุ่น เครื่องยนต์ วี โฟร์ ของ เก้าหนึ่งเก้า ถูกสร้างขึ้นด้วยความคลาดเคลื่อนที่น้อยมาก จนหากคุณสตาร์ทเครื่องตอนที่ยังเย็นอยู่ โลหะทั้งหมดภายในจะขยายตัวเร็วเกินไป และเครื่องยนต์ทั้งลูกก็จะระเบิดอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ เมื่ออุ่นได้ที่แล้ว วิศวกรจะเข้าไปในรถ สตาร์ทเครื่องและปล่อยให้มันทำงานประมาณ สามสิบ วินาที จากนั้นก็ดับเครื่อง และทีมจะตรวจสอบระบบน้ำหล่อเย็น ระบบพวงมาลัยพาวเวอร์ไฮดรอลิก และไล่เกียร์ทั้ง เจ็ด ของระบบส่งกำลัง หลังจากนั้นทั้งหมด วิศวกรจะสตาร์ทเครื่องอีกครั้งเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง นาที กระปุกเกียร์ก็ต้องการอุณหภูมิจากเครื่องยนต์เพื่อวอร์มอัพเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ต้องการความร้อนมากเกินไป แต่ถ้าในวันที่อากาศร้อนจัด วิศวกรอาจจะต้องใช้พัดลมเป่าเพื่อลดอุณหภูมิเครื่องยนต์ลงเล็กน้อย หลังจากผ่านกระบวนการวอร์มอัพทั้งหมด ในช่วงที่ยังแข่งขัน เก้าหนึ่งเก้า อาศัยระบบไฟฟ้าในการช่วยออกตัว ซึ่งทำให้นักออกแบบสามารถใช้คลัตช์ที่มีขนาดเล็กกว่ามากได้ หากไม่มีระบบนั้น นักขับต้องออกตัวด้วยวิธีปกติ แต่ใช้คลัตช์มือ และมันยากมากที่จะหาจุดจับของคลัตช์ที่แม่นยำ ด้วยเหตุผลนี้และอื่นๆ ทำให้มีเพียงนักขับที่มีประสบการณ์การแข่งขัน แอล เอ็ม พี วัน เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ขับ เก้าหนึ่งเก้า แม้แต่ในปัจจุบัน หลังจากวิ่งโชว์เสร็จสิ้น วิศวกรต้องรีบปั๊มน้ำมันเครื่องออกจากเครื่องไปยังถังเก็บภายนอกทันที เบอร์เกอร์อธิบายว่าอ่างน้ำมันเครื่องมีขนาดเล็กมากจนไม่มีที่ให้น้ำมันไหลลงไปเองเมื่อดับเครื่อง และนั่นทำให้คุณเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ วี โฟร์ น่าทึ่งที่ เก้าหนึ่งเก้า ใช้น้ำมันเครื่อง Mobil วัน ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ ที่หาซื้อได้ทั่วไป ซึ่งเป็นน้ำมันชนิดเดียวกับที่ระบุให้ใช้ในรถ Porsche รุ่นที่วิ่งบนถนนหลายๆรุ่น และใช้เพียงประมาณ สาม ลิตร ในทางตรงกันข้าม เก้าหนึ่งเจ็ด ต้องการน้ำมันเครื่องมากกว่าประมาณ ยี่สิบห้า ลิตร เก้าหนึ่งเก้า มีอายุเกือบ สิบ ปีแล้ว แต่เพียงแค่พิจารณาดู ห้า นาทีก็แสดงให้เห็นว่ามันล้ำสมัยเพียงใด แม้เทียบกับมาตรฐานปัจจุบัน ทุกอย่างมีขนาดเล็กและถูกจัดวางอย่างปราณีต โดยเฉพาะเครื่องยนต์ แม้จะจอดอยู่ข้างรถ แอล เอ็ม ดี เอช รุ่นใหม่อย่าง เก้าหกสาม แต่ เก้าหนึ่งเก้า ก็ยังดูเหมือนมาจากต่างดาว แน่นอนว่าการมองดู เก้าหนึ่งเก้า ก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าทำไมการแข่งขัน แอล เอ็ม พี วัน แบบไฮบริดนั้นไม่ยั่งยืนโดยสิ้นเชิง ต้นทุนในการสร้างสิ่งนี้ให้เป็นจริงและใช้แข่งขันเป็นเวลา สี่ ปีนั้นสูงมหาศาล ดังนั้นความเรียบง่ายของ เก้าหกสาม จึงเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับรถต้นแบบประเภทสปอร์ตแล้ว เก้าหนึ่งเก้า ถือเป็นจุดสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัย